ต่อกันเลยนะครับที่ราศีธันวาราศีธนูนะครับ คนที่เกิดราศีธนูในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยการเงินของเขานะครับในช่วงนี้ถือว่า ค่อนข้างที่จะเป็นแนวสลัวสลัวนิดนึงอ่ะ คือเป็นแนวเหมือนกับว่าไม่ค่อยสุดโต่งแต่ก็ไม่ค่อยย่ำแย่มากเป็นแนวกลางๆก็แล้วกันถือว่าการเงินการทองของคนราศีธนูในช่วงเดือนพฤศจิกาอยู่ในระดับกลางๆครับเป็นการเงินที่เข้ามาจ่ายไป แต่ก็ถือว่ายังคงมีกินใช้มียังชีพได้อยู่เรื่อยๆนะครับคนราศีธนูเนี่ยมีเกณฑ์ดวงที่จะเสียเงินไปกับในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอาจจะเป็นซื้อโน้ตบุ๊กซื้อมือถือใหม่ก็ได้นะครับของคนที่เกิดราศีนี้ในเดือนพฤศจิกายน เดี๋ยวผมขอให้ประกบไปแน่ง โอเค ได้ไพ่ Mean and Heavy นะครับไพ่ใบนี้เขาบอกเลยว่า อาจจะมีในเรื่องของการเสียไปกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้าน หรืออาจจะมีการเงินที่เสียไปกับในเรื่องของข้าวของเครื่องใช้หลายๆอย่างในบ้านด้วยอุปกรณ์สื่อสารด้วยในช่วงนี้นะครับ คนราศีธนูเหมาะกับการเสริมดวงอย่างหนึ่งครับคือการเสริมดวงในเรื่องของ การทำบุญที่เกี่ยวข้องกับของใหญ่ๆของหนักๆผมว่าการสมทบทุนบริจาคเกี่ยวกับการสร้างพระประธาน การสมทบทุนในการบริจาคสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับการสร้างตึกอาคารครับถ้าเกิดเราลองไปที่วัดเราเจอในเรื่องของ ที่ไหนเขาเปิดให้มีบริจาคทำบุญเกี่ยวกับพวกสร้างพระหรือสร้างตึกอาคารในวัดเนี่ยผมว่าลองบริจาคไปแล้วดูลองบริจาคเงินไปดูครับจะนำพาให้ตัวเราเนี่ยมีโชคทางการเงินที่ดีเข้ามาได้ดีขึ้นครับมั่นคงขึ้น